มันเริ่มจากคืนเดือนดับที่บ้านทุ่งท้ายหมู่บ้าน ผมจำได้ดี คืนนั้นฝนตกพรำๆ อากาศเย็นยะเยือกผิดปกติ ผมนั่งเล่นหมากรุกกับตาเฒ่าสายที่ใต้ถุนบ้าน จู่ๆ หมาหอนโหยหวนยาวนาน ตาเฒ่าสายเงยหน้าขึ้นมองฟ้า คิ้วขมวดมุ่น หมามันเห็นอะไรของมันวะตา ผมถาม ตาเฒ่าไม่ตอบ ได้แต่พึมพำเบาๆ คืนนี้ไม่ดี พอตกดึกเสียงหมาหอนก็เงียบไป แต่กลับมีเสียงแปลกๆ แว่วมาแทน เสียงเหมือนคนร้องไห้ แต่แหลมสูงเหมือนเสียงผู้หญิง ผมถามตา ตาบอกว่า อย่าไปสนใจ มันเป็นแค่เสียงลม แต่ผมรู้ตาโกหก คืนนั้นเองที่ผมเห็นมัน แสงสีแดงเรืองเรืองลอยออกมาจากป่าช้าท้ายทุ่ง ไฟดวงนั้นค่อยๆเคลื่อนที่ช้าๆ แต่กลับเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเป็นรูปร่าง เป็นผู้หญิง ผมเห็นผมยาวสยาย ใบหน้าขาวซีด ดวงตาแดงก่ำ จ้องมองมาทางบ้านผม Krasue ผมได้ยินเสียงตาเฒ่าสายกระซิบแผ่วเบา ผมตัวแข็งทื่อ ขยับไม่ได้ ได้แต่จ้องมองมันลอยขวางอยู่กลางทุ่ง แสงสีแดงนั้นค่อยๆดับวูบลง แล้วก็โผล่มาใกล้บ้านเรามากขึ้นเรื่อยๆ ตาเฒ่าสายรีบคว้าพระเครื่องที่คอ สวดมนต์เสียงดัง ผมได้สติรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน ปิดประตูลงกลอนแน่นหนา คืนนั้นทั้งคืน ผมไม่ได้นอน ได้ยินแต่เสียงหมาหอน เสียงร้องไห้แหลมสูง และเสียงเคาะประตูเบาๆ แกช่วยฉันด้วย เป็นเสียงผู้หญิง เสียงที่ผมจำได้แม่นยำ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเดินสำรวจรอบบ้าน พบรอยเท้าเปื้อนโคลนแดงๆ เลอะอยู่หน้าประตู และกลิ่นคาวเลือดจางๆ ลอยมาแตะจมูก หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่เคยเห็นแสงสีแดงอีกเลย แต่ทุกคืนเดือนดับ ผมยังคงได้ยินเสียงร้องไห้แหลมสูงจากทุ่งนา แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ในคืนเดือนดับไหม ถ้าเคยเจอเรื่องแบบนี้ ฝากเล่าไว้หน่อยนะครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกขนลุก อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ ตอนต่อไปอาจเป็นเรื่องของคุณ